มี ulti แล้วผมสามารถยืนได้เลยอะแล้วผมปล่อยเมาส์อย่างเงี้ยผมไม่มองจอได้กดยิง มันโกงไหมอะเพื่อนคือมันโกงไหม <laughs> คือคือมันเป็นตัวที่แบบอะไรอะ อ่ะวันนี้นะครับคือวันที่หลายๆคนรอคอยนะครับผม Kevin Durant ได้เข้าเกม DunkcityDynasty เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและแน่นอนครับว่าชาวเราจะพลาดไปได้ยังไงครับวันนี้เราจะมาเอา Kevin Durant เข้าไปในคอลเลกชันของเรากันครับเพื่อนๆแต่ระดับช่อง Ryu PR แล้วครับเราไม่เอาเขาไปแค่ตัวเดียวหรอกครับเราจะต้องเหมาเขาไปทั้งหมดเจ็ดตัวครับเพื่อทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นบวกหกนั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นอย่ามัวรอช้าครับเราไปสุ่มหาเขากันเลยนะครับแล้วตอนจบผมจะบอกเพื่อนว่าผมเสียค่าเสียหายไปเท่าไหร่นะครับ นะการันตีดีกว่าไม่ได้ครับไป ได้มาอยู่ในมือเราแล้วครับ Kevin Durant ครับเก้าสิบหก all โอ้โหเอ้ยไม่ใช่ครับ เอ้ยเอาสองตัว เอา เฮ้ยถือว่ามาเร็วป่ะโอ้ลงมาสองตัวเลยครับในโลนี้ครับโชคดีจัดครับทุกคนเพื่อนๆผมได้สองตัวเลยครับ let's go ฮะ ตีครับโอเคตัวที่สามมาแล้วขาดอีกสี่ตัวครับลุยกันต่อ มาแล้วโอเค เฮ้ยอ่าโอเคถือว่าโชคดีครับมาเร็วรอบนี้นะครับ อ่ามาแล้วตัวสุดท้ายหรือเปล่า โอเคมาแล้วครับตัวสุดท้ายครับไปเราไปอัพ Kevin Durant กันเลยครับในอย่างแรกครับ Enhance Player ก่อนเลยนะครับนี่เอาให้สุดเลยนะครับใช้ เค ดี ที่เรา เปิดมาทั้งหมดเมื่อกี้ครับยัดพี่แกไปให้สุดเลยนะครับจะได้ ability ทั้งหมดที่เพิ่มมานะครับผมซึ่งก็จะเป็นสามร้อยหกสิบ dunk ครับนะแล้วก็ Jelly Layup โอ้โหมี Jelly Layup ด้วยว่ะ Behind the back dunk ด้วยนะครับผมนอกจากนั้นก็มี attribute ที่เพิ่มไปในแต่ละอันนะพวกนี้ก็จะเป็น stat ต่างๆครับที่บวกไปก็ใครอยากดูก็อ่านไปได้นี่มันไม่ไม่น่ามีอะไรมากนะครับต่อไป partner ครับ partner เนี่ยผมคิดว่าเราควรจะเอา mid range เนาะเพราะว่าเราน่าจะเป็นสาย mid range มากกว่าเราก็จะเอา invite partner เป็น Jonathan Isaac ไปนะครับผมต่อไป train ครับเราต้องอัพพี่แกไปถึงเลเวลห้าสิบเลยโอเคครับเต็มเป็นที่เรียบร้อยโอเคต่อไปครับอย่างที่สำคัญมากๆเลยก็คือ talent ครับนะก็ talent ผมจะต้องอัพเต็มให้หมดเลยขอเวลาแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมานะ โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ มาที่Durant Talent แล้วก็ Activate All โอเค ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไป สาม สอง หนึ่ง กดกันเลยครับเพื่อนๆ โอเค เป็นที่เรียบร้อยครับ ทุก skill ของ Durant ตอนนี้อัพเต็มหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปอธิบายทีละ skill แล้วกัน เราไปอัพที่เหลือกันก่อนนะครับ โอเคครับ ใส่ rune ไปที่เรียบร้อย rune อันนี้จะเน้น สาม คะแนน แล้วก็เน้นการบล็อกนะครับ ตามที่เขา recommend หรือว่าแนะนำไว้นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเสื้อผ้าครับ ขาดไม่ได้ครับ เพื่อ buff ที่โหดของเรานะครับ เราต้องไปหาเสื้อผ้าที่มันเหมาะกับ Kevin Durant ของเรานะครับผม ซึ่งเราก็น่าจะต้องไปสุ่มเหมือนกันเดี๋ยวผมไปสุ่มแป๊บเดี๋ยวมานะครับ อ๋อ คือผมต้องเปิดไอ้กล่อง component จนกว่าผมจะได้ black card ซึ่งโอ้โหแม่งโคตรยากกว่าจะได้ครับ ผมต้องเปิดทั้งหมดสี่สิบ กล่องเพื่อนๆกว่าจะได้ black card อันหนึ่งครับ ซึ่งมันต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะกว่าจะได้ black card ครบเท่าไหร่ สิบห้า อันแล้วไปแลกเสื้อ เค ดี ได้มาเลยครับผมเสื้อ เค ดี โอ เค ซี นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันครับ เค ดี ร่างแต่งตัวเสร็จนะครับเป็นประมาณนี้นะฮะโคตรเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับ stat ที่บวกก็ได้เป็นประมาณนี้ด้านซ้ายเลยนะครับผมโอเคก่อนเราไปเริ่มเล่นกันนะครับเราไปดู skill ของเขาก่อนดีกว่าเพราะจริงๆผมก็ยังไม่รู้เรื่อง skill ของเขาเหมือนกันเขาเพิ่งออกเกมผมก็มาอัดคลิปเลยนะครับผมโอเคไปดูที่อันแรกครับโอเคครับ skill แรกนะครับ Fight Spirit นะครับ skill นี้เหมือนจะเป็น skill แปลงร่างนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ไอตัวซูเปอร์สตาร์ก็จะมีแต่ skill แปลงร่างทั้งนั้นอยู่แล้วนะครับผมซึ่งกดปุ๊บนะครับดูแรนจะแปลงร่างนะครับแล้วก็จะ enhance skill ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น enhance one hand jam นะครับแล้วก็ pull up J หรือว่า side step J จะเพิ่มความสามารถพวกนั้นหมดเลยนะครับแล้วก็จะเพิ่ม buff พวกนี้ด้วย ต่อไป skill ที่สองนะครับผม tenacious นะครับ skill นี้นะครับเหมือนจะเป็น passive ของ Durant เนาะทุกๆ สี่ร้อย ulti charge นะครับ Durant นะครับจะได้ความแม่นยำเพิ่มเติม และการไม่สนใจการป้องกันเพิ่มเติมนะครับผมทุกครั้งที่เขายิงเนาะและนี่คือ talent info ที่เหลือนะครับถ้าคุณอัพเต็มก็จะได้ของพวกนี้เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับต่อไปครับ pull up J ครับน่าจะตามชื่อเลยนะครับก็คือเป็นการ pull up mid range นะครับอย่างที่เพื่อนเห็นบนหน้าจอตรงนี้นะครับซึ่ง talent ที่ผมอัพเพิ่มมาก็เป็นพวกนี้เลยครับ increase นะครับเพิ่มความแม่นยำเพิ่มการไม่สนป้องกันอะไรอย่างนี้นะครับต่างๆนานาก็ได้เป็นท่าหากินอันนึงเลยของ Durant นะครับ pull up J อันนี้นะครับผมยิง mid range นะครับผมโอเคต่อไปครับ wide crossover ครับอันนี้ก็จะเป็นท่า cross นะ Durant ที่แบบว่าน่าใช้หากินเหมือนกันครับเพื่อที่จะไป chain combo กับ pull up J อีกทีหนึ่งอันนี้เป็น talent ที่ผมอัพมานะครับจะได้เพิ่มมาประมาณนี้ ต่อไปเป็น side step J ครับอันนี้ก็ดูตามคลิปเลยครับมันเป็น สอง จังหวะนะผมว่าน่าจะโกงน่าดูนะครับผมเพราะว่าน่าจะน่าจะตามไม่ทันตามยากอยู่นะครับผมเนี่ยดูจากภาพครับเนี่ยเห็นไหมเป็นสอง step ครับต้องใช้ตัววิ่งอย่างเคลอะไรเงี้ยถึงจะตามไปป้องกันทันนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง off ball และ on ball นะครับผมได้ใช้ตอน off ball ตอนที่เราไม่ถือบอลอยู่มันจะวิ่งไปยิงเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าตอนที่เราถือบอลอยู่เนี่ยมันจะ drive แล้วกดอีกทีเพื่อจะ side step นะครับและนี่คือ talent info ที่ผมอัพมานะครับก็จะได้ประมาณนี้เนาะต่อไปครับ one handed jam ครับเป็นการวิ่งเข้าไป dunk มือเดียวครับก็ท่านี้ก็ถือว่าดีนะสำหรับตัวอย่างเควินดูแรนที่สามารถที่จะยิง สอง ยิง สาม ได้นะครับและแถมยังมี skill dunk ที่โหดอีกต่างหากนะครับผมก็ถือว่าทำให้ เค ดี เนี่ย finish ข้างในได้ดีขึ้น คล้ายๆพอลจอร์จแหละครับนะที่มันบอกว่ายิงได้นะครับแล้วก็เข้าใน finish ได้แปนได้ก็ถือว่าดีมากๆตัวทำแต้มที่น่าจะดีพอสมควรเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็น talent ที่ผมอัพเพิ่มมานะครับผมก็จะได้เพิ่มประมาณนี้เนาะต่อไปเป็น stretch block อันนี้ผมเห็นเป็นตัวแรกเลยนะที่เป็นตัวที่ทำคะแนนได้ดีขนาดนี้แต่มี skill ในการป้องกันด้วยนะครับผมซึ่งการบล็อกก็คือไม่มีอะไรมากครับกระโดดไปบล็อกนะครับแต่ว่ามันจะช่วย buff ในเรื่องของการป้องกันดูแรนนั่นแหละนะครับผมอันนี้คือ talent ที่ผมอัพมานะครับมันก็ช่วยประมาณนี้เนาะอันนี้คือ attribute ของ Kevin Durant นะครับมันก็จะเรียกได้ว่าแทบจะ all around เลยนะครับดีแทบหมดทุกอย่างเลยนะครับส่วน attribute ที่เป็นตัวเลขก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะเน้นหนักๆมากๆที่สุดเลยคือ mid range ของพี่แกนะครับส่วน สาม แต้มก็ชูตได้นะครับแต่ skill ของพี่แกมัน support ในการชูตสามแต้มของพี่แกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ Layup close หรือพวก dunk อะไรนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่ที่เหลือเอาจริงก็ดีหมดเลยนะไม่หนึ่งร้อยบวกหมดเลยนะ ซึ่งแบบใช้ได้เลยนะครับผม โอเคมาพูดมาเพลงครับ เราไปลองลุยกันในเกมดีกว่าครับ แล้วดูกันว่า K.Durant นะครับในเกมถ้าอัพเต็มทุกอย่างใส่สุดทุกอย่างจะโหดแค่ไหนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วเราไปลุยกันเลยครับ แต่ก่อนเราจะไปเริ่มคลิปนี้กันนะครับ ใครอยากเติมเกม DunkcityDynasty หรือว่าเกมอื่นๆฟังทางนี้เลยครับ เพราะว่าวันนี้ผมมีเพจมานำเสนอเพื่อนๆครับ เพจนี้ชื่อว่าเพจเจนันเกมมิ่งครับ เพจเจนันเกมมิ่งรับเติมและซื้อขาย ไอ ดี DunkcityDynasty ราคาถูก นอกจากนี้มีเกมฟุตบอลและเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจสามารถติดต่อ Facebook Fanpage ลิงก์อยู่ใต้คลิปได้เลยครับ หรือใครสะดวกเป็นไลน์ คิว อาร์ Code ก็ตามนี้ได้เลยครับผม อย่าลืมไปใช้บริการเพจนี้กันเยอะๆนะครับ โอเคครับ มาลุยกันเลยครับ อันนี้เป็นเกมแรกนะครับผมที่ผมจับ เค ดี เลยก็เรามาศึกษาไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับว่า เค ดี เนี่ยมันโหดแค่ไหนเล่นยังไงในเกมนี้นะครับผมซึ่งก็ map นี้นะครับเป็น เป็น map ที่ผมยังเรียกได้ว่าเล่น rank ไม่ได้นะครับ เพราะว่า เพิ่งได้ตัวมาเลยนะครับ มันต้องเล่นให้ proficiency ถึงก่อนนะครับผมก็โอเคมา ลุยกันครับ เปิดมา play แรกผมน่าจะลองลองลอง dribble ไปก่อน อ่าโอเค คือถ้าเราวิ่งเข้ามาข้างในแล้วเรากดไอ้เจ้า drive dunk มันก็จะเข้าไป one hand dunk ให้เรานะครับ โอเค อ๋อแล้วเราเดี๋ยวนะแล้ว ulti มันมีให้เลยเหรอ ulti มันมีให้เราเลยเหรอ โอเค ผมสามารถที่จะกดอีกทีเพื่อ wide cross ได้ อ่าอย่างนี้เราก็เข้าไปอ่าโอเค คือ cross สองรอบเราวิ่งเข้าไป dunk ได้ ปึ๊บอ่าโอเค คือ cross เราไปซ้ายก็ได้ หรือว่า cross แล้วไปขวากลับมาก็ได้นะครับผม Kevin Durant เนาะ มาเดมาเดมาเดเฮ้ย เอ๊มาดิครับน้องโอ้โห รอจังหวะนี้อยู่ แล้วส่งให้เค แล้วเคจัดสามให้พี่ โอ้โหโอเค แล้วตอนนี้เราเหมือนเรามี Fight Spirit นะ ผมก็ไม่รู้ว่าเปิด ลองเปิดดูว่ะ โอเค แล้วยังไงอะ อย่างนี้เหรอ แล้วไงอะ แล้วไงอะ pull up jumper อย่างนี้เหรอ เอ้า คือ contest แต่ก็ลง อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันลง ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะครับ แต่น่าจะไม่ร้อยหรอก แต่น่าจะมีโอกาสยิงลงมากขึ้นนะครับผม อ๋อ แล้วเมื่อเราใช้การยิงไป ulti เราจะหายไป แล้วเราก็เก็บชาร์จ ulti กันใหม่ ก็คือฮึบฮึบปึ๊บ อ่า โอเค เข้าใจแล้ว โอเคครับ มัน combo ได้ สาม ครั้ง โอเค จบเกม เดี๋ยวไปลุยในเกมหน้า เริ่มเข้าใจแล้ว สวยงาม ขอขอขอ ก็คือ cross ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อ อ๋อ โอเค เริ่ม get ครับ เริ่ม get คือเราสามารถที่จะ combo ไปมานะครับผม cross ซ้าย cross ขวาหรือว่า cross ซ้าย cross ซ้ายแล้วดึงกลับมายิงได้ โอเค เข้าใจ โอเค มามามาลองกันใหม่ครับ ผมว่าน่าจะโกงมากเลยนะครับ ที่แข่งแบบเนี่ย เนี่ย โอเค คือเวลาเรากดยิงอ่ะเพื่อนๆ มันจะเหมือนดึงลูกกลับมาเหมือนในชีวิตจริงเลย เค ดี นะครับ เวลาเขายิงเขาก็จะดึงลูกกลับมานะครับ แล้วก็ขึ้น jump เป็น jumper นะครับผม โอเค เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่ง สมมติผมกด drive drive อุ้ยมันกันเป็นอะ drive drive แล้ว อ๋อ โอเค โอเค เอาใหม่ เอาใหม่ เพื่อน โอเค ปึ๊บ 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 อ่าโอ้ เล่นเยอะไปหน่อยครับ เพื่อนขึ้นเลยได้ไหมโอเคผมขึ้นเอง นี่อ๋อมีเจลลี่ครับพอดีอัพมาครับน้อง jump too early แต่ไม่เป็นไรได้อยู่ครับ
I don't believe it.
แล้ว Flight Spirit ลงมา อัพปุ๊บมึง แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวมาเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งเอ้ยไอ้เวนเอ้ยเอาใหม่ดิหนึ่งสองสามขึ้น
Was contested.
อ่าโอเคเฮ้ยมันโกงอยู่นะผมว่ามันโกงอยู่นะเพื่อนนะผมว่าใช้ได้นะ ถ้าเป็นสองแล้วมันแบบ อย่างนี้มันชัวร์มากเลยนะเฮ้ย
With a big time block.
Oh my god เฮ้ยผมบล็อกได้ เฮ้ยไหนลองดิสามคะแนนครับ
Conviction.
โอเคเมื่อกี้ไซรี่เอาใหม่เอาใหม่ปึ๊บปึ๊บโอ้ยไอเวนเอ้ยมันฮึบฮึบฮึบอ่ะลองยิงสามอ่ะเรียบร้อยครับโดนสามคะแนนเอ้ยผมชอบ jumper มากเลยอะ jumper มันยิงมันเท่นะมันมันยิงเหมือนชีวิตจริงเลยครับเฮ้ยโอ้โห
Oh my goodness, what a move.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฟี้ยวว่ะเฮ้ยเฟี้ยวว่ะเฮ้ยแต่ว่าผมว่ามันต้องฝึกหาตำแหน่งให้ดีกว่านี้เว้ยผมว่านะเนี่ยอ่าเฮ้ยแต่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจ skill ใครที่เข้าใจ skill แบบถ่องแท้ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ผมจะไปลองอ่านแล้วไปลองฝึกเล่นอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคปึ๊บปึ๊บลองยิงดูอ่า accuracy up ด้วยนะครับแล้วแล้วแล้วบอลบอลผมมันมีไฟขึ้นด้วยแต่ผมไม่ได้กด ulti นะเมื่อกี้คลิปนี้ถือว่ามาเป็นลองเล่นนะเพื่อนๆผมอาจจะยังสอนในคลิปนี้ไม่ได้เพราะว่าตัวมันเพิ่งออกอาจจะต้องใช้เวลาศึกษานิดนึงนะครับแต่ก็มาลองเล่นดูครับว่าถ้าอัพเต็มมันจะโหดแค่ไหนอะเนาะเออสวยเอามาเพื่อนเราไว้ใจอยู่แล้ว จับแล้วยิงเลยไง จับแล้วยิงเอ้ยอย่างงี้ถ้าอย่างงี้ เค ดี มันก็ไม่มีท่ายิงธรรมดาใช่ปะเพราะว่าถ้า side step ยิงมันคือต้องกดยิงธรรมดา เพราะว่าเหมือนอ๋อเหมือนเมื่อกี้มันเป็น skill นี่ป่ะเพื่อนๆ ถ้าเรากดปุ่มไอ shoot ค้างไว้อะมันจะ side step แล้วยิงให้เวลาเรารับบอลนะครับผมก็เป็นท่าประมาณนั้นเนาะบล็อกนะโดนบล็อกนะนี่ไงล่ะไม่รู้ใครบล็อกนะ แต่ว่า ผมกระโดดไปหาก่อนแล้วว่าเมื่อกี้นะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่งงงงงงฮึบฮึบ
Time is running out.
ฮึบฮึบฮึบอ่าประมาณนี้โอ้ยโกงอยู่นะ
Sit down.
เฮ้ยมันหาพื้นที่ได้กว้างมากเลยนะเพื่อนเมื่อกี้นะครับถ้าใครสังเกตคือ ผมแบบหลุดมาไกลจนแบบมันมาไม่ทันอยู่แล้วอะยกเว้นจะมี skill แบบพวกเคลย์อย่างที่บอกนะครับผมโอ้ยโอ้โหมันดังโหดเว้ยฮึบโอ้โหเว้ยพี่ขอใหม่ได้ไหมอะฮึบฮึบฮึบได้ปะไม่ได้ไม่ได้
Smart play.
ไม่น่าได้อยู่แล้ว ขอใหม่ได้ไหมเพื่อนฮึบอ่าแล้วคอร์ส <laughs> กูจะคอร์สกลับมาเนี่ยเห็นปะบางทีผมกดไม่ค่อยรู้เรื่องผมกดงงครับ คอร์สกลับมาหา defender แล้วผมจับเนี่ยเห็นปะคือเนี่ยเห็นปะเพื่อนถ้ามันส่งมาแล้วผมกด shoot ค้างไว้เลยนะครับ มันจะรับบอลแล้วก็ side step ให้อัตโนมัติเลยไม่ต้องกดอะไรเลยแค่ยิงธรรมดา สวยเพื่อน
Not much time.
ตีบาวมาดิแล้วผมเปิดไง ผมเปิด Flight Spirit แล้วไงฮึบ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 นี่ไงล่ะครับ โดนเดเฮ้ยมันเฟี้ยวอยู่นะเว้ย คือผมเป็นคนชอบอะไรที่มันแบบผ้ามืดๆ Slim Reaper ลูกบอลไฟสีม่วงเงี้ยแม่งเฟี้ยวดีนะฮะ <laughs> เมื่อกี้ผมเหมือนไปดูมาแล้วเหมือนผมเห็นว่าถ้า ulti Durant activate อยู่นะครับ แล้วผมกดยิง สาม เลยเนี่ย มันจะ ignore defense นะครับ คือไม่สามารถที่จะกันได้ เดี๋ยวเราลองกันในเกมนี้นะครับผมสักครู่หนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยดูดิ
Open look.
Sinks the basket.
How to defend bro how how to defend วะ เอาใหม่เพื่อน ขออีกรอบได้ไหม
Nice D on that play.
ฮึบนี่โดนโดนโดนโอ้โหแม่งโคตรโกงเลยว่ะ
Pulls up from mid-range. Durant hits it.
แม่ง ตามยากมากนะ ผมว่าใครใครที่แบบอยากได้ตัวทำแต้มดีๆ แล้วมีงบหน่อยนะ ข้ามพอลจอร์จมาเอาดูแลนผมว่า จริงๆ <laughs> น่าจะคุ้มนะครับ น่าจะคุ้มครับฮึบโอ้ยไอเว <laughs> มันการเป็นไง เฮ้ยจึ๊บนี่อ่ะโดนโดนไปดิ
A wide open shot.
โดนไปดิ เฮ้ย ไม่ลง
The players are looking tired.
เพื่อน เพื่อนปึ๊บจับแล้ว side step โอ้โหเนี่ยเห็นไหมคือมันต้องมี skill อย่างเคลนี่แหละครับถึงจะตามผมทันอ่ะนะ
Launches on top of defense. A missed attempt from three. No, a clever fake.
ปึ๊บ ปึ๊บ
The shot is contested.
ได้ปะวะ
Better slow it down now.
โหแม่ง เคลแม่งได้อยู่ปึ๊บอ่า
A wide open three.
ไม่ทันครับไกลเกินครับ
Durant hits it.
แล้วบวกกับ side step อย่างนี้ไป ด้วยไม่ไม่มีทาง
Defense needs to be better now.
ได้อยู่แล้วครับ โอเค เราได้ไฟตีเดี๋ยวเราเปิดก่อนครับอ่ะได้ผมลองผมลองดิสมมติผมให้ defender มาอยู่ข้างหน้าผมอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยนะ แล้วผมกดยิง
A good look for three. Drains the three-pointer.
เอ้ยอย่างนี้มันโกงไปป่ะอย่างนี้มันโกงไปแล้วทำไงอ่ะ คือต้องโดดบล็อกอย่างเดียวใช่ไหมเฮ้ย มันใช้ได้เลยอย่างงี้มันมันเอาเรื่องอยู่นะเพื่อน เพราะ ว่า
Goes up for the layup.
เท่ากับว่าดูแลนน่ะไม่ได้มี skill แค่สามารถที่จะ
A miss.
demon dominate ในสองคะแนนได้แต่สามารถ dominate ในสามคะแนนได้ด้วยครับ มันโกงอยู่นะอย่างเงี้ยฮึบฮึบฮึบแล้วเข้ามา dunk ยัด
Watch out for the dunk.
อย่างนี้ไงน้อง
What a performance from the home team.
มาดิ คือเมื่อกี้ผมไปแอบดูมานิดนึง มันสามารถที่จะกด hesitation ได้ครับเพื่อนอย่างเช่นอย่างนี้ปุ๊บกดยิงใช่ปะแล้วเนี่ย hesitation แล้วเข้าใน ได้ครับอย่างนี้
From open mid-range, Durant knocks it down.
เออ มันเป็นการเหมือนแบบเรา dive ออกมาเนาะแล้วเราก็เหมือนจะ step back ออกมายิงแล้ว แล้วเราก็ hesi เราก็หลอก fake เข้าในได้นะครับ ก็มันทางเลือกเยอะอยู่นะ ผมว่าใช้ได้เลยครับตัวนี้ฮึบ
Finds a way.
เฮ้ยเอามาเอามาเอามา
Defender cannot keep up.
ฮึบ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 อ่าเรียบร้อยโดนครับ
A wide open shot. Durant hits it.
มันจะงงนิดนึงนะ ผมว่ามันจะงงนิดนึงนะครับ เล่นตัวนี้มันอาจจะแบบมีบางจุดที่แบบเออเราไม่ค่อยเข้าใจบ้างนะครับ
Take the lead.
แต่ว่าถ้าฝึกไปเรื่อยๆผมว่าแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็คล่องแล้วนะครับผม เฮ้ยโอ้ โห
James turns and shoots from mid-range.
เฮ้ย ได้อยู่ครับ โอเค ไป
A four shot and missed.
มี ulti ครับ มี ulti แล้วผมสามารถยืนได้เลยอะแล้วผมปล่อยเมาส์อย่างเงี้ย ผมไม่มองจอได้กดยิง
Wide open for a three.
มันโกงไหม
Durant, that's just way too easy.
อะเพื่อน คือมันโกงไหม <laughs> คือคือมันเป็นตัวที่แบบอะไรอ่ะท่านี้แม่งได้แต่มันต้องอัพมันต้องใช้เงินไอ้นี่เยอะอยู่นะตั๋วมันกว่ามันจะมาถึงครับ ถ้าคุณต้องเล่นแบบ คุณต้องอัพสายนี้อันเดียวเลยต้องอัพสอง skill ด้วยนะครับ กว่าจะ มาถึงไอ้
That shot was contested.
ไอ้อัพอันนี้ได้
The defense was all over that shot.
นะครับผมโคตร โกงเลยนะเอาใหม่เอาใหม่ฮึบกลับมาเราดึงกลับอย่างนี้โดนครับ
Gets a good look. Durant, shot is good.
โคตร เฟี้ยวเลยว่ะขึ้นเลยเพื่อน สวย
Attacking the basket. Too soft on the shot.
โอเค ถือว่าผมไม่เห็นเมื่อกี้ เอาโดนหลอกครับ
Oh my goodness, what a move.
ผมแล้วเจลลี่
Driving for a layup.
ลูกหนึ่งคือ ใครจะใช้ทำอะไรก็ได้นะ แต่ผม ว่าสามแต้มไม่น่าจะโกสุดละฮึบฮึบแล้ว
Drive attempt.
ขึ้น pull up อย่างนี้ครับ
Pulls up from mid-range. Durant knocks it down.
โคตรเร็ว บอกเลยว่าโคตรเร็ว
Forced that one. Not a smart play.
นี่เรามา แล้วเกมนี้เหมือนทีมเราไม่มี center ครับ ผมต้องเล่นเป็น center เอง
Blows by the D.
เรียบร้อยโดน นี่ไงล่ะ มาดิ โอ้โห
Just casually drops it in.
ผมไม่ได้เล่น ตัว dunk เลยอ่ะเพื่อนๆ คือผมเล่นแต่พวกตัวปล่อยบอลที่มันแบบเป็น point guard อะไรเงี้ย พอได้มาเล่น เค ดี แล้วมันรู้สึกดีใช่ไหม <laughs> มันรู้สึกดีมากจริงๆเลยครับ เฮ้ย
Elevates. Durant.
ลองดูนะ
The defender is shaking off on that one.
ปึ๊บแล้ว เราปึ๊บ
A contested shot.
เนี่ย
You can't
แล้วก็ด้านบนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีเอ่อ stack อยู่นะครับผมก็คือ stack ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาผมทำอะไรสิ่งนั้นๆบ่อยๆนะครับมันจะขึ้น stack แล้วก็ทุก stack ก็เป็น buff ครับนะที่อธิบายไปช่วงต้นคลิปนั่นเองนะครับผม
Takes the shot. It was all over.
นี่มันยากอยู่นะฮึบฮึบฮึบเราดึงกลับโอ้โห
Bad shot selection right there. Durant makes it over tight D.
โอเค ฮึบฮึบฮึบเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฮึบฮึบอ่ะ fake ไปหนึ่งทีแล้วเข้าไปเยลลี่
Quickly takes it to the rim.
ครับผมมาเด
Durant nails.
ฮึบ
Just too quick for the defense.
เอาเดี๋ยวโดน drop แล้วสามคะแนนดิครับ
And open three on the way.
น้องโดน
Durant, what a beautiful three.
drop อย่างนี้ ก็โดนดิครับโอ้โหฮึบฮึบ แล้วนี่ไงล่ะโดนไปดิสาม
Wide open for a three. Durant hits it.
คะแนนครับยังไงก็ ลงอ่ะมัน
Defense needs to be better now.
ignore defense มันเข้ามากันผมไม่ได้อยู่แล้วครับ ฮึบ
A failed drive attempt.
ฮึบ เอามาเอามา ฮึบฮึบฮึบเข้าไปแล้วขึ้นไป dunk อย่าง นี้ไงผมเริ่ม combo เป็นแล้วครับน้องๆมาดิ
Passes up. K D throws it down. Create space with the cross. K D swats it away.
นี่ไงล่ะโดนบล็อกครับผม Durant ก็ใส่บล็อกเหมือนกันนะน้องอย่าดูถูกกันเอา แล้วโอ้โห
Going for the alley-oop.
จบเลย
Zion.
เข้าใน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 เฮ้ย เอ้
Watch out for the dunk.
ยเอาแล้วทำไมผมผม อยากให้มันเป็นท่าที่แบบ
Durant, an explosive finish at the rim.
ขึ้นไป dunk แล้วกลับมาเลยอ่ะนั้นแต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงน่าจะต้องมีแบบว่าศัตรูมากันได้ป่ะแล้วมันจะ activate เองอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ
Cut down.
ตัวมันเพิ่งออกเลยอ่ะเราไม่ค่อยมีความรู้แต่
Four. Are you kidding me?
ว่าใคร ที่รู้ว่าทำยังไงนะครับไอ้ท่าที่แบบว่าเราชูตขึ้นไปเฮ้ยเอาหนึ่ง
That's just not fair. Three, two,
แล้วขออีก
one.
ลูกหนึ่งละกันนะ
Going for the layup with an effortless dunk.
ครับไอ้ที่ท่าที่เราแบบ ชูตขึ้นไปนะครับแล้วก็ดึงบอลกลับมาหน่อยแล้วก็ fade ไกลๆหรือว่าท่าที่เข้าไป dunk แล้วเปลี่ยนเป็น layup อะไรเงี้ยใครที่กด เป็นก็พิมพ์ไปใต้คอมเมนต์ทีนะครับผมเอาเลยครับผมและนี่ก็คือการรีวิวของ
The final buzzer. And that
Kevin Durant ในวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าตัวมันเพิ่งออกนะครับความรู้ผมอาจจะยังมีไม่เยอะต้องขออภัยด้วยนะครับก็พยายามจะเล่นให้ดีที่สุดนะครับว่า Kevin Durant อัพเต็มอัพสุดเนี่ยมันจะเก่งแค่ไหนนะครับผมแต่ถ้าให้ผมทำคลิปสอนแบบละเอียดเลยนะครับอาจจะต้องให้เวลาผมไปฝึกเล่นสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับเพื่อให้เข้าใจตัวละครมากกว่านี้แล้วกลับมาสอนเพื่อนๆวิธีการเล่นเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับ Kevin Durant อีกคลิปหนึ่งนะครับผมใครอะไรคลิปนั้นก็พิมพ์ไปใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมแต่ตอนนี้อย่างที่บอกครับว่าตัวมันเพิ่งออกเนาะผมก็พยายามเรียนรู้อยู่นะครับการเล่นรอบนี้อาจจะไม่ได้ครอบคลุม skill ทั้งหมดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใครที่มีความรู้ว่า Kevin Durant เล่นยังไงทำยังไงถึงจะ activate skill ทั้งหมดได้หรือว่า stat ต่างๆมีผลอะไรยังไงบ้างก็พิมพ์ไปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับก็ขอบคุณที่ดูจนจบครับเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ